นี่คือปฏิบัติการของตำรวจนครบาล บุกรวบ 7 ต่างชาติ 1 คนไทยคาร้านตัดผมย่านนานาบังหน้าขายยานรก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งสแกนพื้นที่ท่องเที่ยวส่งชุดลาดตระเวน on ground ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ย่านนานาพบแก๊งแขกขาวค้ายาเสพติดด้วยไอเดียสุดบรรเจิด ซีดเดียวถึงยอดพีระมิด motto สุดเบี้ยวพร้อม service ที่แปลกใหม่คือห้องลับไว้ให้ลูกค้าเสพยาเสพติดนำมาสู่ปฏิบัติการทลายรังแขกรวบตัวแขกขาวได้7คนหญิงไทยอีก1คนตรวจยึดของกลางยาเสพติดหลายรายการขยายผลพบว่าทุกระบบไปจบที่บังแคละ ปฏิบัติการนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสั่งการให้พลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และชุดสืบสวนนครบาลปฏิบัติการทลายรังแขกจับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้น8ราย โดยผู้ต้องหาทั้งหมดถูกจับกุมในข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่1หรือไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่1หรือไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการตรวจยึดของกลางมี11รายการได้แก่ยาอียาไอซ์โคเคนยาบ้าเห็ดเมา7ซองเต่าและหม้อบารากู23หม้อและของกลางอื่นๆอีกหลายรายการ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะรองโฆษกกล่าวว่าจากการขยายผลจับกุมพบว่ามีชายชาวแขกขาวกลุ่มนี้ร่วมกันทำเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่กันทำหลายหน้าที่โดยเมื่อเจาะลึกลงไปแล้วก็ยังพบว่าเกี่ยวข้องถึงการกระทำความผิดในรูปแบบอื่นๆนอกเหนือจากการจำหน่ายยาเสพติดซึ่งจากเบาะแสยังพบด้วยว่าชาวอาหรับบางคนในพื้นที่ย่านนานามีพฤติกรรมลักษณะเป็นผู้มีอิทธิพล อันเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจึงสั่งการให้ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในลักษณะนี้ทั่วพื้นที่นครบาลและจะมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขยายผลให้ถึงที่สุดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน